Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบร่วม ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะให้กับชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกรนะคะ ใบแรกคือ10ไม้ Justice Page of Swords 5 มา5ดาบและก็8เหรียญนะคะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกก็คือไพ่10ไม้ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์คิดว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะยื้อพยายามที่จะรั้งอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะ มันเหมือนว่าความรักมันขาดเรื่องน่าตื่นเต้นไปแล้วนะคะมันจึงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะตีตัวออกห่างหรือ ความรักนั้นเริ่มที่จะหมดลงนั่นเองแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะประคับประคองหรือพยายามที่จะรั้ง อีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้อยู่นะคะอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่นั่นเองนะคะมันจึงเกิดเป็นไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้บอกถึงความพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนให้มันยังคงอยู่บางคู่นะ เป็นความรักที่เป็นไปได้ยากนะคะแต่ก็ยังพยายามที่จะต่อสู้ฟันฝ่าแล้วก็พยายามที่จะมีกันและกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าบางทีจะมีเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเป็นความพยายามอย่างมากนะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่พยายามที่จะรั้งอีกฝ่ายหนึ่งไว้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Justice ไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุลนะคะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่านะในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบในความสัมพันธ์นะคะและก็ไม่ชอบให้คนรักหรือแฟนนั้นมาเอาเปรียบเขาเช่นเดียวกัน นะคะเขาจะให้ความสำคัญทั้งคนในครอบครัวและก็คนที่เขารักด้วยนะคะ เขาไม่ชอบการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเรียกร้องมากจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเวลาไหนเขามีเวลาเขาก็จะแบ่งเวลาให้กับคนรักเขามีเวลาเขาก็จะแบ่งเวลาให้กับครอบครัวแบบว่าจะพยายามที่จะ balance ให้มากที่สุดนั่นเอง นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เห็นความยุติธรรมแล้วก็ มีความเท่าเทียมกันให้กับคนรักอยู่เสมอนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะ สำหรับชาวราศีมังกรอาจจะเคยคบ หรืออาจจะเป็นนิสัยของคุณเองก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เป็นนิสัยใจคอแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Swords สำหรับไพ่ Page of Swords ใบนี้นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมามีชาวราศีมังกรนะคะที่เคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองคุณก็ต้องไปคอยเอาอกเอาใจ take care นะคะ ต้องเป็นประมาณนี้เลยเพราะว่าเขานั้นมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดื้อ นะคะบางครั้งก็ไม่ค่อยที่จะเชื่อไม่ค่อยที่จะ อะไรแต่เขามีความมั่นใจในตัวเองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูก อะไรประมาณนี้คุณจึงต้องคอยเอาอกเอาใจแฟนเด็กคนนี้นะคะอันนี้ก็สำหรับชาวราศีมังกรที่คบกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะในช่วงอดีตก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5ดาบนะคะ สำหรับไพ่5ดาบอาจารย์รู้สึกได้ว่าในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ขี้ประชดประชัน นะคะเวลาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีเรื่อง ขัดแย้งกันอะไรเนี่ย มักจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นที่จะเป็นคนที่ชอบประชดประชันอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะอยากจะเอาชนะนะคะคุณก็ต้องมาง้อฉันเสียฉันผิดฉันถูกอะไรคุณก็ต้องมาง้อคุณก็ต้องมาคุยมาคืนดีกับฉันก่อนหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะจะไม่ยอมลงให้ก่อนเหมือนอยากจะเอาชนะ คนรักอยู่ตลอดเวลานะคะ มันเป็นการเหมือนประชดประชันด้วยนะ จริงๆนะมันเป็นความรักแบบนี้นะแล้วก็ สำหรับไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าชาวราศีมังกรนะคะถ้าเกิดว่าไป ปิ๊งใครหรือว่าไปแอบรักใครหรือว่าจะไปจีบใครก็ตามคุณมักจะมี คู่แข่งเสมอนะคะแต่คุณนั้นถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งนะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่8เหรียญนะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะคุณมีความขยันขันแข็งอดทนมุ่งมานะนะคะที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองนะคะ คุณนั้นโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะการทำงานเก็บเงินการสร้างฐานะให้กับตัวเองให้มีความมั่นคง นะคะ นะถึงแม้ว่าในเรื่องความรักคุณจะมองรองลงมาจากในเรื่องของการเงินการทำงานก็ตามนะชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะคะชอบงานฝีมือหรืองานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองชาวราศีมังกรจะทำได้ดีมากๆนะคะในช่วงอดีตก็จะเป็นงานประเภทที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนั่นเองนะคะ บางคนพยายามที่จะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวถึงแม้ว่าคุณนั้นจะทำงานแบบ เป็นพนักงาน เงินเดือนนะคะหรือว่าอะไรก็ตามคุณก็พยายามที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะ ไปสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง นะคะความฝันอย่างหนึ่งของชาวราศีมังกรเลยนะคะในช่วงอดีตก็คือถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็อยากจะไปเปิดทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะอยากจะทำงานเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองความชอบของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะคะชาวราศีมังกรก็จะชอบก็จะมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่านั่นเองนะคะ ในอดีตนะชาวราศีมังกรนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟราศีตุลนะคะราศีธาตุลมแล้วก็ราศีธาตุดิน ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีมังกร ว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Tower 10 ไม้ขึ้นอีกแล้วนะ The Sun The High Priestess และก็ 7 เหรียญนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ในปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกก็คือไพ่ The Tower นั่นเองนะคะไพ่ The Tower ได้มาบอกว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะอาจารย์คิดว่าความรักนั้นมันไม่ควรจะมีความอดทนเกิดขึ้นสำหรับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็แล้วแต่นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะอดทนหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนอกใจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เคยที่จะดูแลเอาใจใส่บางทีความอดทนของคนเรามันมีขีดจำกัดนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนะคะขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการที่จะทะเลาะกัน การที่จะ พูดแรงๆใส่กันบางทีมันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำให้ความรักนั้นแตกหัก พังทลายลงได้นะคะเพราะว่าความรักอยู่ในช่วงที่เปราะบางมากๆนะคะในช่วงปัจจุบันนะคะยังไงก็ระวังในเรื่องของการพูดนะคะการกดดันอีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่ง มันถึง ขีดสุดแล้วมันก็คือแบบ ปังก็คือแบบพังทลายลงมาเลยมันเป็นความรักแบบ แตกหักกันไปเลยนะไม่สนใจไม่เอาอะไรแล้วนะคะ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่หมดความอดทนแล้วก็ เมื่อหมดความอดทนแล้วคนคนหนึ่งเดินจากไปโดยที่ไม่ต้องการอะไรแล้วนะคะไม่ต้องการความรักไม่ต้องการการเอาใจใส่ไม่ต้องการอะไรเลยต้องการแค่เดินจากไปเท่านั้นนะคะยังไงก็พยายามประคับประคองการพูดการขัดแย้งอะไรกันก็ควรที่จะพูดจากันให้ดีๆนะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบเซนซิทีฟอยู่นะในช่วงปัจจุบัน สำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะสุขภาพของคุณอาจจะเจ็บป่วยกระทันหันมีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเป็นตัวครอบครัวของคุณเพื่อนสนิทญาติมิตรสหายก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่ชาวราศีมังกรนะคะ ยังไงก็เตือนไว้เนาะ ไพ่10ไม้ขึ้นอีกแล้วนะคะจากที่ในอดีตนั้นก็ได้ไพ่10ไม้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะก็ยังคงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะยื้ออีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะเพื่อที่จะยังให้มีความรักยังคงอยู่นะคะ ทำไมคุณถึงอยากที่จะรั้งคนคนหนึ่งเอาไว้ทั้งๆที่เขาอยากจะไปหรือว่าทั้งๆที่เขาหมดรักคุณไปแล้วนะคะ มันก็คือมันเหมือนความรักทำให้คนตาบอดนะมันเหมือนว่ายังอยากให้เขาอยู่ตรงนี้นะคะจึงแบบ พยายามที่จะประคับประคองเอาไว้อยู่ถึงแม้ว่าภายในใจนั้นรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากหรือมันแทบที่จะเป็นไปไม่ได้ นะคะนะ มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วย ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Sun สำหรับไพ่ The Sun เองนะคะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีมังกรนะคะในช่วงปัจจุบันนี้จะมีการคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียง นะคะหรือคนที่ทำงานมีบารมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตา นะคะแล้วเขาเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสนะมองโลกในแง่ดีมีความเป็นเด็กมุ้งมิ้งอยู่ในตัวของเขาลึกๆนั่นเองนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ ยังอธิบายไปถึงการมองโลกในแง่ดีอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรืออาจจะเป็นตัวคนรักของชาวราศีมังกรก็ได้นะคะที่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในเรื่องของความรักมีความเป็นเด็กอยู่ในตัว นะคะมีความน่ารักสดใสนั่นเองนะคะแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกว่าจะมีเซนส์ดีด้วยนะคะถ้าเป็นหมอดูก็เป็นหมอดูได้เลยนะคะก็ถือได้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่หมอดูได้เหมือนกัน นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The High Priestess ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะคะมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีมีนหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์จึงเห็นได้ชัดว่าผู้หญิงชาวราศีมังกรนั้นนะคะ คุณนั้นมีโอกาสที่จะ บังเอิญหรืออาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของโดยที่ไม่รู้ตัวหรือคนที่มีเจ้าของมีครอบครัวแล้วนั้นเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวบางทีเขาอาจจะบอกคุณว่าเขาโสดเขาเพิ่งโสดเขาไม่มี ภรรยาเขาไม่มีแฟนอะไรก็ตามนะคะอย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะไพ่ใบนี้ชัดเจนมากโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะยังไงก็ดูดีๆสกรีนให้ดีๆเลยนะประวัติของเขาเป็นมายังไงเคยคบกับใครยังไงมาหรือเลิกขาดจากกันแล้วหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหาเรื้อรังในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนั่นเองนะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะว่าคุณนั้นจะตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองถ้าคุณไม่ดูดีๆนะคะในกรณีของผู้ชายชาวราศีมังกรอาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณก็อารมณ์อ่อนไหวไม่แพ้กับผู้หญิงชาวราศีมังกรนะ ผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นมีรักหลบหลบซ่อนๆมีรักซ้อนเข้ามานะคะมันเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือความรักแบบ มีเวลาว่างก็แอบไปหากันแอบเจอกันแอบคุยไปดูหนังด้วยกันหรืออะไรประมาณนี้เป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่ บังเอิญว่า ตัวผู้ชายชาวราศีมังกรนั้นมีคนรักอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากจะมีรักซ้อนเกิดขึ้นมันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเผลอตัวเผลอใจไปรักกับสาว คนสนิทหรือว่าไปปิ๊งใครเข้าทั้งๆที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญ สำหรับไพ่7เหรียญอาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันนี้คุณเป็นคนที่เซนส์ดีคนหนึ่งนะและก็เป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เก่งมากขอให้คุณใช้จุดดีนะในตรงส่วนนี้นะคะพิจารณาดีๆในการที่ใครก็ตามนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรนะโดยเฉพาะผู้หญิง นะคะคุณจะตก เป็นเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะสำหรับไพ่ออก The High Priestess ที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนั่นเองนะคะ และไพ่ใบนี้ยังมองไปถึงว่าคุณนั้นเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเป็นมากๆนะคะ การที่จะช็อปการที่จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็ คำนึงถึงว่ามันควรที่จะใช้ได้จริงไหมมันจำเป็นจริงไหมอะไรประมาณนี้นะจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง เก่งในที่นี้ไม่ใช่ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยนะ เก่งหมายความว่ารู้ว่าควรใช้หรือไม่ควรใช้นั่นเองนะคะและก็เป็นคนประเมินสถานการณ์เก่งมากๆมีเซนส์ดีนะคะถ้าเซนส์ของคุณบอกว่าเขาคนนั้นดูเหมือนทำแม่งเหมือนเขาจะมีแฟนแล้วหรือเหมือนเขาจะนอกใจหรือว่าอะไรเงี้ยเซนส์ของคุณนะแรงมากนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีมีนแล้วก็ธาตุดินนะคะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้หรือว่าในเดือนธันวาคมนะคะว่า ชาวราศีมังกรนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ไม้ The Sun Justice 2 เหรียญและก็10 ดาบนะคะ นี่ก็คือไพ่ในเดือนธันวาคมนะของชาวราศีมังกรนั่นเองมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรนะจะมีความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีการขยับขยายธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าผู้คนรู้จักมากขึ้นนะคะจากแต่ก่อนอาจจะเป็นห้องเช่าเล็กๆนะคะเปลี่ยนมาเป็นห้องเช่าตึกแถวหรือ ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ไปเลยก็มีเช่นเดียวกันทำให้คุณมีความมั่งคั่งและก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นในหน้าที่การงานไพ่ใบนี้เน้นเลยในเรื่องของการงานนะคะอาจารย์คิดว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีมังกรจะเน้นนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความรักเป็นลำดับที่2นั่นเองนะคะ จึงทำให้คุณประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ นะมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นบางทีนะชาวราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ว่าจะได้มีเกณฑ์ที่จะสร้างบ้านใหม่ หรือวางแผนที่จะสร้างบ้านใหม่ นะคะนะสร้างเรือนหอร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะคะได้มาบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ทำงานรู้จัก ผู้คนมากหน้าหลายตาก็คือคนมีบารมีคนกว้างขวางนั่นเองนะคะ อาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะในเรื่องของความรักเป็น มีความ สดใสมีความมองโลกในแง่ดีมีความเป็นเด็ก ตุ้มูติมิอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ควรจะบอกชาวราศีมังกรก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะคะลางสังหรณ์ดีมากๆนะคะถ้าบอกว่ามันน่าจะใช่มันน่าจะจริงอะไรเงี้ยเซนส์ของคุณเนี่ยโอ้โห พูดแล้วขนลุกนะ ต่อมานะคะ Justice นะคะไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีมังกรที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีตุลหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์จึงเห็นได้ชัดจากตัวไพ่ใบนี้นะคุณมีความเข้มแข็ง นะโดยเฉพาะตัวชาวราศีมังกรเองคุณมีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะไปเอาเปรียบคนรักแล้วก็ไม่ชอบที่จะเห็นคนรักนั้นมาเอาเปรียบตัวเองนะคะอยากจะให้คนรักนั้นดูแลเอาใจใส่เสมอต้นเสมอปลายนะคะอย่างที่ชาวราศีมังกรทำให้คนรัก นะคะอะไรก็ตามที่คุณเคยทำให้เขาก็อยากให้เขาทำ ตอบกลับคืนมาให้กับคุณบ้างอารมณ์ประมาณนี้เลยนะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ และก็เวลาที่คุณเห็น ในเรื่องของความไม่ถูกต้องเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าหงุดหงิดขึ้นมาทันทีนะชาวราศีมังกรจะชอบความแบบ ยุติธรรมแล้วก็ความแบบไม่เอาเปรียบใคร นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองเหรียญ สำหรับไพ่สองเหรียญอาจารย์คิดว่ามันมีบางคู่นะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือเขาเรียกว่าเป็นการคุยแบบ on on off off นะคะแล้วแต่อารมณ์นะคะ อารมณ์ดีก็กลับมาคุยกันอารมณ์ไม่ดีก็ห่างๆไม่คุยกันหรือไม่เจอไม่อะไรกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยมีบางคู่ที่มีสถานะแบบนี้นะคะ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง on on off off อะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณสองคนรู้สึกว่าจะมีความผูกพันกันนะเหมือนตัดกันไม่ขาดยังไงก็วนกลับมาคุยกันวนกลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะไพ่สองเหรียญบอกแบบนั้นนะคะ และก็มันเป็นกรณีของแบบว่าบางทีคนสองคนหรือว่าคุณหรือคนรักของคุณนะคะที่ห่างหายกันไปนานมันมีเกณฑ์ว่าคุณสองคนนั้นจะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่สองเหรียญ ต่อมานะคะเป็นไพ่10ดาบสำหรับไพ่10ดาบอาการล่อแร่อยู่นะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะสำหรับบางคู่บางคนชาวราศีมังกรนั้นถ้าคุณเกิดไว้ใจใครมากจนเกินไปนะมันอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้กับตัวคุณเองได้เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะขอให้จำคำนี้ไว้นะคะการที่เราไว้ใจใคร 100% หรือไว้ใจใครมากจนเกินไปมันอาจจะนำความแบบ เดือดร้อนมาให้กับตัวเองนะคะมีเกณฑ์ว่าจะโดนหักหลังมีเกณฑ์ว่าจะโดนหักอกจากคนรักหรือจากคนที่คุณไว้ใจมากๆนะคะในช่วงธันวาคมนี้ยังไงก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะสำหรับใครที่เข้ามาดูอาจารย์ก่อนจะถึงเดือนธันวาคมนะคะก็ถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีมังกรหลายๆคนเลยนะคะ เรารัก เราดีกับใครเนี่ยก็ได้นะคะแต่ว่าการที่เราเผื่อใจเอาไว้บ้างเผื่อความผิดหวัง มันก็ดีเหมือนกันนะคะเราจะได้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเจ็บตัวเจ็บใจมากจนเกินไปนะคะ นะถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีมังกรก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ราศีตุลธาตุดินและก็ธาตุลมนะคะ อาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรเลยนะคะ3ใบเนาะ8ไม้5เหรียญแล้วก็6ไม้นะคะ สำหรับไพ่8ไม้นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีมังกรนั้นมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวหรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์ นะคะมันมีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะไพ่ไม้จะเน้นไปในเรื่องของการทำงานนะคะอย่างที่อาจารย์บอกในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณจะเน้นในเรื่องของการงานมาเป็นอันดับหนึ่งความรักมาเป็นอันดับ2นั่นเองนะคะยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ รับกับข่าวแบบกระทันหันหรือมันอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะบางคนอาจจะมีการขยับขยายสาขาใหม่บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานกระทันหันหรือบางคนเจ้านายอยากจะให้ไปทำงานแผนกที่ตัวเองนั้น ไม่เคยทำมาก่อนหรือไปรับผิดชอบงานแทนใครอะไรอย่างนี้นะมันมีเรื่องน่าตื่นเต้นหรือมันมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนาะ ไพ่ใบต่อมาก็คือไพ่5เหรียญนะคะ สำหรับไพ่5เหรียญอาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรนั้น เวลาที่คุณดีเวลาที่คุณ เห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนคุณพยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเขาคนนั้นนะคะหรือว่าไม่จะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องมิตรสหายญาติอะไรก็ตาม คุณพยายามที่จะยื่นมือไปช่วยเขา แต่เวลาที่คุณเดือดร้อนต้องการใครสักคนมาช่วยเหลือแทบที่จะไม่มี นะคะเหมือนทำบุญกับคนกับใครนี้ไม่ค่อยขึ้นนะคะมันจึงเกิดเป็นไพ่5เหรียญเกิดขึ้นมันเป็นไพ่ที่เหมือนตัวเองถูกทอดทิ้ง เหมือนไม่ถูกเอาใจใส่ อะไรประมาณนี้นะคะ ปล่อยให้คุณนั้นประสบปัญหาอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะนะยังไงก็ ช่วยเหลือเขาได้นะคะแต่ว่าเวลาที่คุณเดือดร้อนนั้นรู้สึกว่าคุณนั้นจะต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ไม้นะคะสำหรับไพ่6ไม้ก็หมายความว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะก็จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกคุณจะเน้นในเรื่องของการทำงาน นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่นะคะเลื่อนเงินเดือนใหม่ด้วยมันมีเรื่องน่ายินดีในชีวิตของคุณบางคนอาจจะมีการจบการศึกษาใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันหรือได้งานใหม่ที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะไปแสดงความยินดีกับคนรักของคุณที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะมันมีความภาคภูมิใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่รวมๆของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะยังไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ